ไปดูกนง.เนี่ยเขาประเมินว่าแรงกดดันจากเงินเฟ้อแล้วมายังบรรดาผู้ผลิตที่จะขึ้นราคาส่งต่อเขาเรียกว่าส่งภาระต่อนะฮะ โยนภาระไปให้กับผู้บริโภคเนี่ยกนง.ยังบอกว่า ยังไม่ได้เห็นภาพนั้นชัดเจนใช่ป่ะยังไม่ได้เห็นภาพของเงินเฟ้อในประเทศพุ่งแรงมากนะครับแต่ผมก็เลยเตือนกนง.ไงว่า เรื่องจีนเนี่ยแหละมันทำให้เงินเฟ้อปีหน้าเราขึ้นนะครับมาเห็นได้ว่าปีหน้าเนี่ยกนง.คาดการเงินเฟ้อทั่วไปของไทยแค่ 1.7% นะฮะ แล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานแค่ 0.4% ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะคาดการน้อยอย่างนี้นะครับเขาก็ยังคงมองว่าเงินเฟ้อก็น่าจะแผ่วลง นะครับก็ผมก็คิดว่ามันก็มีความเสี่ยงอ่ะถ้าจีนยังเป็นอย่างนี้อยู่มันก็คงไม่แผ่วอ่ะนะครับ เพราะว่าเมื่อวานพอไปอ่านดู message ของกนง.เขาบอกว่าเงินเฟ้อที่ส่วนใหญ่มันเกิดจากราคาพลังงานนะครับ มันเป็นผลจากเรื่องของราคาพลังงานที่มันปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จริงอยู่ว่าปีหน้าอะไรไงแล้วราคาน้ำมันมันก็จะ drop ลงอ่ะแต่ปัญหาเรื่องของราคาสินค้าการอุปโภคบริโภคมันน่าจะยังมีราคาที่สูงอยู่นะฮะถ้าจีนเขายังใช้นโยบายอย่างนี้อยู่นะ มันก็มีความเสี่ยงนะฮะก็ตอนนี้ก็ยังล็อกดาวน์อยู่อย่างเช่นล่าสุดก็ล็อกดาวน์เมืองสีอานนะฮะ เมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ valuation ของ SET Index เนี่ยมันอยู่ในระดับที่แบบต้องเอาอ่ะคือมันถูกมากนะครับการที่มันถูกก็แปลว่าหุ้นมันลงมานะฮะ หุ้นมันลงมาแล้วก็ EPS มันไม่ได้แย่นะครับดังนั้นตอนนี้ earning yield gap ของตัว SET เนี่ยมันอยู่ที่ระดับ 4.5 โอ้โหมันดีที่สุดในรอบกี่ปีอ่ะ มันดีที่สุดตั้งแต่ปี 2014อะครับมันเป็นระดับเอาขออภัยถ้าเราตัดตอนโควิดนะ มันก็ถือว่าเป็นอันดับ 2 ตั้งแต่ปี 2014อะครับ นั้นมันเป็นระดับที่ยังไงตลาดก็ควรต้องฟื้นขึ้นก่อนนะฮะมันเป็นระดับที่แบบจูงใจให้มันมีเม็ดเงินเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้นะครับแล้วภาคธุรกิจเรามันก็ ฟ้องชัดอะว่ามันมีความแข็งแกร่งนะครับ EPS ปีนี้ก็ไม่ได้เน่านะฮะและออกมาได้ดีกว่าคาดด้วย EPS ปีนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 83 บาทต่อหุ้นปีหน้าก็ 94 บาทต่อหุ้นนะฮะ แล้วเมื่อวานเราคุยกันแล้วว่าให้เราโฟกัสไปที่หุ้น High Dividend ใช่ป่ะเพราะว่าหุ้น High Dividend เนี่ยใน 3 เดือนแรกของปีเนี่ยมันมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดนะฮะกราฟมันมีการปรับเพิ่มขึ้นแปลว่ามันให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดครับเนี่ยทุกๆ 3 เดือนแรก ของปี นะครับ Set HD จะมาอ่ะอันนี้ก็เป็น เอามาเป็นที่ประจักษ์ให้ดูเลยนะฮะ นะครับ อันนี้ต้องแบ่งโซนก่อนเดี๋ยวแบ่งโซนให้ดูก่อนนะฮะ นะครับ มันจะเป็นครึ่งบนกับครึ่งล่างครับนะที่ต้องเอามาเป็นสองรูปก็แบ่งเป็น2โซนเพราะว่าจะได้เห็นกันได้ง่ายๆนะฮะ ครึ่งบนตรงนี้คืออะไรนะครึ่งบนตรงนี้ก็คือการให้ผลตอบแทนของ Set HD ฮะที่ผมกำลังวงอยู่เนี่ยนะฮะ Set HD อยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวใช้ laser point หน่อย ครึ่งแรกนี้ฮะ Set HD ครึ่งแรกมีปีอะไรบ้าง 2016 2017 2018 2019 2020 2021 เราจะเห็นได้ว่าเอาปีนี้ก็ได้อ่ะปีนี้เนี่ยเดือนมกรานี้ก็บวกไป 1.2 นะฮะเดือนกุมภาบวกไป 5.8 อ่ะสำหรับตัว Set HD นะฮะ เดือนมีนาก็บวกไป 4.75 นะฮะซึ่งถ้าไปดูที่เซตนะครับไปดูที่เซตเนี่ยปรากฏว่าเดือนมกราบวกแค่ 1.22 นะฮะเดือนกุมภาบวกแค่ 2 แล้วก็เดือนมีนาบวก 6 นะครับก็เฉลี่ยแล้ว3เดือน Set HD ให้ผลตอบแทนดีกว่าในปี 2021 นะฮะ ส่วนในปี 2020 คงไม่ต้องไปมองเพราะว่ามันมีเรื่องของโควิดนะครับถ้าเราไปมองกันที่ปีอื่นๆโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะปี 2019 2018 เนี่ยเปรียบเทียบที่ Set HD กับ Set เนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าค่อนข้างชัดนะฮะใน 3 เดือนแรก นะครับดูเฉลี่ยก็ได้อะเฉลี่ย 5 ปีเห็นป่ะ เฉลี่ย 5 ปีเนี่ยเดือนมีนา อันนี้จริงๆแล้วถ้าเราตัดตอนปี 2020 ออกไปผมว่ามันจะไม่ได้เป็นสีแดงนะครับ นั้นจะเห็นได้ว่าเฉลี่ย 5 ปีเนี่ยนะครับแถวบนเนี่ยมันเป็นของ Set HD แถวล่างเป็นของ Set Index นะครับมันก็ชัดในตัวมันเองอยู่แล้วว่า Set HD มันดีกว่านะครับใน 3 เดือนแรกนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องเล่นครับหุ้นปันผลนะฮะ แล้วหุ้นปันผลเราเอาอะไรดีเมื่อวานก็เขียนไปแล้วนะฮะประมาณนี้นะฮะก็เน้นไปที่ Tisco Land and House BAM นะปูนใหญ่เอ่ย Advance เอ่ย Intouch เอ่ย BBL เอ่ย KBank เอ่ยก็ได้ส่วน Small Cap ก็ตามนี้นะฮะ SC ชอบสุดนะฮะลองลงมาก็เสนาธานี SK ว่าไป นะฮะก็สามารถที่จะเก็บได้นะฮะสำหรับพวกหุ้นปันผลดีๆ นะครับ ประมาณนี้ฮะนะครับ ทีนี้แล้วหุ้นเล็กวันนี้มีอะไรน่าสนใจผมไปมองเมื่อวานเนี่ยแนะนำ RCL นะครับก็เมื่อวานก็ถูกต้องแล้วเพราะบอกแล้วว่ามันขึ้นมาเยอะเราต้องรอย่อแล้วค่อยเอานะฮะเห็นป่ะมันย่อแล้วก็ปิดได้เท่ากับที่ ปิดเมื่อวันอังคารเลยนะฮะแปลว่าเริ่มมานะเดี๋ยวก็วิ่งแหละครับช่วงย่อๆก็เก็บ RCL นะครับราคาค่าตู้มันกำลังปรับเพิ่มขึ้นนะครับส่วน XO เริ่มเข้ามาในระบบนะฮะน่าเล่นมากเลยนะฮะเช่นเดียวกับ RBF นะผม RBF ก็มักจะเชียร์บ่อยๆใช่ไหมนะครับขวัญใจผมเลยนะครับ NYT ก็ยังคงขยับขึ้นเรื่อยๆเมื่อวาน Triple I นะฮะ III ก็ขึ้นได้ดีนะฮะก็เราก็ยังโฮอยู่ในระบบอยู่ส่วนตัวอื่นก็ยังโฮต่อไปครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ